สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศนะครับ สมาชิกนะครับ ของวัวภายในฟาร์มเรานะครับ ตอนนี้กำลังกินอาหาร เช้ากันอยู่นะครับ เป็นหญ้าสดนะครับ สับให้กินนะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ คุณแม่เอลซ่านะครับ ว่าที่คุณแม่ลูกสองนะครับ ตอนนี้ ท้อง3 เดือนกว่าแล้วนะครับ ท้องแยกเพศเมียนะครับ กับลูดอฟ851นะครับ ตอนนี้ กำลัง กินหญ้ากันอยู่นะครับ อาหารเช้านะครับ ตอนนี้กำลังเนื้อหนังกำลังมาเลยนะครับ ท้องเริ่มโตขึ้นนะครับ เนื้อหนังก็เริ่มมานะครับ พาชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ มาดูแม่ที่สองนะครับ แม่ที่สองนะครับ แม่ยาย่านะครับ คุณแม่ ยาย่านะครับ ตอนนี้คุณแม่ลูกหนึ่งนะครับ ลูกสาวเขา น้องเมย่านะครับ ยืนอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งโน้นเอากล้องซูมไปหน่อยซูมไปหน่อยนี่3 เดือนกว่าแล้วนะครับ สีเริ่มเข้มขึ้นนะครับ เนื้อเริ่ม พัฒนาการดีนะครับ ตอนนี้ดูด้วยว่าอนาคตจะได้มีโอกาส ไปเดินสนามกับเขาหรือเปล่านะครับ ดูพัฒนาการ ไป เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมี เวลานะครับก็มาอัปเดตให้ชมกันนะครับ นะครับมาดู ต่อเลยเนี่ยวัววัยรุ่นวัววัยรุ่นนะครับ3 ตัวนะครับ เพศผู้1 ตัวนะครับ ตัวเมีย2 ตัวนะครับ กำลังกิน อาหารเช้าหญ้าสดนะครับสับให้กินนะครับ ตัวนี้ลูกชายซูเปอร์เอ็กซ์นะครับ เป็น ลูกของแม่เอลซ่านะครับ อายุ1 ปี ตัวนี้น้องมีตังนะครับ มีตังตัวกลางนะครับ F3 นะครับ ลูก แม่พารวยนะครับ น้องสุดในคอกนี้นะครับ น้องบราวนี่นะครับ1 ปีพอดีนะครับ เป็นลูกF3 นะครับ เป็นลูก F3 ของแม่จินนี่นะครับ อยู่ฝั่งโน้นนะครับ แม่เขากำลังท้องเลยเดือนกว่านะครับ ช่วงนี้ก็ หญ้าก็ พอมีให้กินเต็มที่หน่อยนะครับ ช่วงนี้นะครับ ไปชมตัวต่อไปนะครับ แม่พารวยอยู่ฝั่งโน้นนะครับเลี้ยงลูกอ่อนอยู่นะครับ นี่แม่พารวยนะครับ เป็นแม่ F2 นะครับ เลี้ยงลูกเล็กอยู่นะครับ ลูกเขาเดือนกว่านะครับตอนนี้ลูกกับ พ่อออกฟอร์ดนะครับ เพศเมียนะครับ กินอิ่มแล้วกำลังนอนอยู่นะครับ นอนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะผอมนิดนึงนะครับ เลี้ยงลูกอยู่นะครับ มาดูฝั่งนี้ด้วย ซูมดู ลูกแม่พารวยเดี๋ยวนี้เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆเอาลูกขึ้นหน่อยโชว์หน่อยเร็วโชว์หน่อยกินอิ่มไม่ยอมลุกเลย ลุกแล้วลุกแล้ว โชว์หน่อยลูกโชว์หน่อยโชว์สวยหน่อยเร็ว พัฒนาการไปเรื่อยๆนะครับ มาดูฝั่งนี้หน่อย ตัวหนึ่งนะครับ แม่จินนี่นะครับกำลังท้องสองอยู่นะครับได้เดือนกว่าแล้วนะครับกำลัง เริ่มอ้วนขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นผอมให้นมลูกเยอะไปหน่อยนะครับตอนนี้ท้องกับจัมโบ้นะครับ จัมโบ้นะครับของโชคและมิตรฟาร์มนำเข้ามาจาก มอริโนแลนด์นะครับ ลองดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ฝากดูการพัฒนา ของสมาชิกนะครับวัว ภายในฟาร์มของเรานะครับ กลับมาฝั่งนี้นะครับย้อนมาฝั่งนี้ดูดิ เป็นไงบ้างนะครับอาหารเช้า หญ้าสดนะครับ ดูใกล้ๆนี่ใกล้ๆน้องเมย่านี่เป็นไงบ้าง เข้าไปใกล้ๆเลยเป็นไงโชว์สวยหน่อยลูกโชว์สวยหน่อยเมย่า เมย่าเมย่า ลูกแม่ยาย่าตัวนี้เป็น ลูกสาวของพ่อเคซีนิคอน500นะครับ3 เดือนกว่านะครับ สี เนื้อเริ่มพัฒนาการดีนะครับดูว่าจะมีอนาคตได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็น อนาคตแม่พันธุ์ประจำฟาร์มของเราอีก ต่อไปนะครับ มาอัปเดตการพัฒนา ให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ก็ปีนี้ฝน มาช้าหน่อยนะครับเพิ่งตกได้ครั้งเดียวนะครับหญ้าก็ พอมีกินนะครับเรามีแปลงหญ้าด้วยนะครับมีทั้งแพงโกล่าแล้วก็มีทั้งเนเปียนะครับ มาดูแม่ เอลซ่าดิแม่เอลซ่า กำลัง อ้วนเลยตอนนี้นะครับ กำลังอ้วนเลยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฟาร์มวัวนะครับอเมริกันบราห์มันนะครับ DPP RED BRAHMAN นะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับฟาร์มเราเป็นฟาร์ม เล็กๆนะครับเพิ่งเริ่มพัฒนานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงพาชมแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยว พามาชมนะครับ ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของสมาชิก ภายในฟาร์มของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ